สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่เนินนะฮะ ที่เนินอยู่ที่ บ้านแม่ลากตำบลจันจว้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะลูกค้าพื้นที่ทั้งหมดอยู่22ไร่63ตารางวา พื้นที่แปลงนี้จะลักษณะจะเป็นเนินหลังเต่านะฮะเป็นเนินหลังเต่าเนินสวยมากนะฮะลูกค้าเนินสวยมากแถมยังปลูกต้นสักนะฮะปลูกต้นสักจำนวนที่เขาแจ้งปลูกตอนนั้นมีอยู่ 3,900 กว่าต้นนะฮะ 3,900 กว่าต้นและยังมีพื้นที่เหลืออีกตั้งประมาณ เกือบ 50% นะฮะในพื้นที่ที่สามารถปลูกอย่างอื่นได้อีกนะฮะลูกค้า สามารถปลูกอย่างอื่นได้อีกเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 390,000 บาทนะฮะ 390,000 บาท ต้นสักนี่มีกระจัดกระจายนะลูกค้ามี อยู่ในพื้นที่ อายุก็ประมาณ 26 ปีนะฮะปลูกตั้งแต่พ.ศ. 2541 นะฮะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่เนินนะฮะเป็นที่เนิน อยู่ห่างจากถนนหลักถนน ทางหลวงชนบทไม่ไกลนะฮะเข้ามาเพียงแค่100 เมตรเองนะฮะ ในพื้นที่นะฮะในพื้นที่ลักษณะเป็นเนินสวยมากเลยนะฮะอยู่ระหว่างกลางของ2บริษัทใหญ่นะฮะลูกค้ามีบริษัท ของปตท.กับโตโยต้านะฮะมาซื้อ ที่ดินนะฮะระแวกนี้ด้วยนะฮะเห็นเจ้าของแกแจ้งมาอย่างนั้นนะฮะแปลงนี้เป็นพื้นที่อยู่ตรงกลางเลยนะฮะ อยู่ตรงกลางของ2แปลงใหญ่เลยนะลูกค้า ด้านในเราคงเดินไปไม่ถึงนะฮะ มันรกนะฮะมันค่อนข้างรกนะฮะช่วงนี้หญ้าเขียวดีมากเลยนะลูกค้า เดี๋ยวเราจะบินภาพมุมสูงให้ทุกท่านดูนะฮะ ในพื้นที่นะฮะหน้าก็ติดถนนนะฮะ หน้าติดถนน ถนนเป็นถนนลูกรังนะฮะถนนลูกรังกว้าง8 เมตรนะฮะกว้าง8 เมตร ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าพ่อหลวงบ้านนะฮะเขา กันแนวถนนไว้ที่8 เมตรแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนนะฮะ หน้ากว้างติดถนนเข้าออกจากถนนหลักเพียงแค่100 เมตร ตรงข้ามก็เป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่นะลูกค้านะ ตรงข้ามก็เป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่บ้านนะฮะ พื้นที่ตรงข้าม นะฮะตรงข้ามกัน เรามาหน้าฝนนะฮะลูกค้าเรามาหน้าฝนถนนหนทางนะฮะ คือเข้าได้สบายนะฮะเข้าได้สบายลักษณะเป็นหินแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะถนน ปูด้วยหินคลุกแบบนี้เลย แปลงนี้เป็นพื้นที่แปลงใหญ่นะฮะเป็นพื้นที่แปลงค่อนข้างใหญ่นะฮะเราเดิน ลำบากนะฮะ22ไร่1งาน63ตารางวานะฮะเป็นเงินอยู่ที่ 8,738,000 กว่าบาทนะลูกค้า เจ้าของขายไร่ละ 390,000 บาท ลักษณะก็จะเป็นที่เนินนะฮะเป็นที่เนินหลังเต่าสวยๆเลยแหละลูกค้า นี่ฮะ สถานที่ใกล้เคียงนะฮะวัดป่าหมากหนอหรือพระธาตุโยนกนครนะฮะ ห่างจากถนนเชียงแสนแม่จันเข้ามาเพียงแค่ 2.5 กิโลเมตรนะฮะหรือถนน 1016 นะฮะ ห่างจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ 45 กิโลเมตร ห่างตัวเมืองเชียงราย 48.6 กิโลเมตรห่างจากโรงพยาบาลเชียงแสน 14 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลแม่จัน 21 กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากตัวเมืองก็ 20 กิโลเมตรเหมือนกันนะฮะลูกค้า ไปสามเหลี่ยมทองคำอยู่ที่ 24.5 กิโลนะฮะห่างจากชายแดนแม่สาย 30.8 กิโลเมตรนะฮะ น้ำไม่ท่วมนะฮะลูกค้าแถวนี้น้ำไม่ท่วม แน่นอนนะฮะเป็นที่เนินทั้งแปลงเลยนะฮะเป็นที่เนินทั้งแปลงเลย เดี๋ยวเราบินภาพมุมสูงนะฮะให้ถ่ายคลิป ตอนนี้เราเข้าไปดูทางเข้าออกกันนะฮะทางเข้าออกกัน เป็นที่เนินหลังเต่าสวยมากนะฮะ ทางเข้าออกจากแปลงนี้นะฮะ ใกล้ชุมชนด้วยนะฮะใกล้ชุมชน
ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ